สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมเป็นประจำนะครับกับรายการ Giff Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณครับ และผมพงษ์พสุอุณาพรหมรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการที่จะพาทุกท่านมาร่วมสัมผัสกับแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่จากแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีน ผู้บริหารระดับ Paradise คุณจินตนาเมืองแทนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Giff Inspire นะครับต้องบอกว่าพี่จินตนาเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่เป็นขวัญใจของชาวกิฟฟารีน
ค่ะ
เพราะว่าเป็นบุคคลที่มีเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจมากๆเลย
อืม
แต่ว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะอยากรู้จักกับเรื่องส่วนตัวของพี่จินมากขึ้นนะครับเลยอยากจะชวนคุยเท้าความไปถึงอดีตนิดนึงว่าจริงๆแล้วพี่จินเป็นคนพื้นเพจังหวัดอะไร
ค่ะ
แล้วก็ชีวิตในวัยเด็กเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะเป็นคนจังหวัดสกลนครค่ะอาจารย์
ครับ
ก็เป็นลูกชาวนาค่ะ ครอบครัวนี่ยากจนมากเลยพ่อแม่เป็นชาวนาแล้วก็แม่ก็ทำอาชีพเสริมเป็นแม่ค้าขายผักในตลาดด้วย
ครับ
มีลูกเยอะค่ะ7 คน
7 คนแล้วคุณแม่นี่ขายผักอยู่ในตลาด
7 คนค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้แต่ต้องดูแลลูก7 คนนี่ทรหดอดทนมากนะครับ
ลูก7 คน ค่ะโชคแต่ว่าโชคดี คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มากๆเลย
ครับ
ถึงจะยากจนลูกก็ต้องได้เรียนหนังสือ
ครับ
ค่ะทุกคนต้องเรียนหนังสือเลย
ครับ
แล้วในวัยเด็กเองเนี่ยก็ด้วยความที่ตัวเองยากจนก็เลยมีความฝันมีความสุขอยู่กับความฝัน
ครับ
จินตนาการว่าตัวเองเนี่ยโอ้โหได้อยู่บ้านหลังใหญ่โตอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วไม่มีบ้านค่ะอาจารย์
ครับ
ต้องเช่าบ้านเขาอยู่ นะแล้วก็เป็นคนชอบอ่านหนังสือความฝันอีกอันหนึ่งก็คืออยากไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเป็นความสุขในวัยเด็กเป็นความฝันตลอดเลยค่ะ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นเราเองเราโชคดีว่าที่บ้านสนับสนุนการเรียน
ค่ะ
ทั้งที่อาชีพขายผักต้องพูดกันตามตรงว่าการส่งลูกเรียนทั้ง7คนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม ใช่ค่ะ
แต่ว่าพ่อกับแม่สนับสนุนมาก
สนับสนุนค่ะ
พี่จินเป็นลูกคนที่เท่าไหร่นะฮะ
เป็นลูกคนที่สามค่ะอาจารย์
เป็นลูกคนที่3
ค่ะ
ทีนี้พอที่บ้านสนับสนุนปั๊บเนี่ยแต่ในฐานะที่เราเนี่ยก็ทำหน้าที่ลูกนะฮะ
อืม
แล้วคุณพ่อคุณแม่ค้าขายแบบนี้เราต้องไปช่วยท่านด้วยไหมฮะ
ค่ะ อ๋อต้องช่วยค่ะตี 2เนี่ยต้องตื่น ไปช่วยขายผักที่ตลาด
ตื่นตีสอง
ตื่นตี 2ไปช่วยขายผัก
ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าบางคนตีสอง
ยังนอนอยู่
เป็น ยังนอนอยู่หรือบางคนยังไม่ได้นอน แต่แปลว่าพี่จินนี่ตื่นตั้งแต่ตีสอง
ค่ะ อืม ใช่ค่ะอาจารย์ตื่นตี 2เนี่ยต้องไปช่วยขายผัก
ครับ
ค่ะ
ขายเสร็จกี่โมงฮะ
ก็ประมาณสัก6-7 โมงเช้า
ก็ไปโรงเรียน
ก็ไปโรงเรียนค่ะ
แล้วก็กลับจากโรงเรียน
กลับจากโรงเรียนก็ต้องมาเตรียมค่ะเตรียมของพวกผักพวกอะไรเนี่ยค่ะที่จะต้องไปขาย
เตรียมของ แล้วก็นอนกี่ทุ่มฮะ
นอนก็จะประมาณสักใน แต่ก่อนเนี่ยไม่มีทีวีดูนะคะอาจารย์ก็ประมาณสัก3-4
ครับ
ทุ่มอ่ะก็นอน
นอนละแล้วตีสองตื่น
ค่ะ ตี 2ก็ตื่น
ช่วยแบบเนี้ยตั้งแต่ตอนอายุกี่ขวบฮะ
อ๋อตั้งแต่อยู่ชั้นป.2เลยฮะอาจารย์ 8 ขวบ
ฮะ 8 ขวบ
8 ขวบค่ะ
เด็กหญิงจินตนาอายุ8 ขวบ
ใช่ค่ะ 8 ขวบ
นอน 3-4 ทุ่มตื่นตีสอง
ค่ะ ตื่นตี 2
ช่วยพ่อแม่ไปขายผัก
ใช่ค่ะ
เรียกว่านอนน้อยกว่าเพื่อนนะ
นอนน้อยอาจารย์
และ ผลการเรียน
ผลการเรียนเผอิญว่า ก็อย่างที่บอกว่าเป็นคนที่มีความฝันสูงค่ะ
ครับ
โชคดีที่เป็นคนค่อนข้างเรียนดีค่ะอาจารย์
ครับ
เรียนดี
ผมพูดได้เลยนะว่าผมเนี่ยยอมแพ้พี่เลยเพราะว่าเด็กที่จะต้องตื่นตั้งแต่ดึกๆนะตื่นดึกนะตีสองไปทำงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วยเขาพ่อแม่ขายผักไปโรงเรียนกลับบ้านมาเนี่ยและแถมยังเรียนหนังสือได้ดีอีกเนี่ยโอ้มันสุดยอดจริงๆนะฮะแล้วตั้งแต่8
อืม ค่ะ ค่ะ
ขวบเนี่ยที่เราใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ยเราทำแบบนี้มาจนถึงอายุเท่าไหร่ฮะ
ก็
ช่วยเขาขายผักตื่นตีสองเนี่ย
ช่วยจน ถึงม.6เลยนะคะอาจารย์
ม.6
ม.6
ม.6 ก็18อะโดยประมาณแปลว่า 10 ปีที่เด็กหญิงจินตนาไปช่วยพ่อแม่ขายผักมาโดยตลอด
18นี่ยังต้องช่วย ใช่ค่ะ
อดทนมากแต่พอมีความฝันสูงปั๊บเนี่ยระหว่างที่เราขายผักไปในใจคิดแล้วว่าชีวิตเนี่ยมันจะต้องได้ดีแน่นอน
ค่ะ ต้องได้ดีค่ะอาจารย์ไม่ย่อท้อเลยค่ะตรงนี้
ครับ ครับชีวิตการเรียนตั้งแต่8ขวบไปจนจบม.6 ผลการเรียน
ค่ะ
ยังคงดีอยู่ไหมฮะ
ดีค่ะอยู่อันดับต้นๆค่ะไม่เกินที่3เลยค่ะ1
ครับ
2 3
เป็นตัวอย่างของเพื่อนๆเลยนะฮะ
ของชั้นเรียนค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพอจบม.6 ปั๊บเนี่ย
อืม
รอยต่อของการศึกษามันเกิดขึ้นแล้วพี่จินคิดวางแผนอนาคตชีวิตตัวเองยังไงอะเขาบอกฝันใหญ่ก็จริงและอาชีพลึกๆเลย
ค่ะ อืม อาชีพก็คือจริงๆแล้วอยากเป็นครูแล้วก็ชอบภาษาอังกฤษมาก
ครับ ครับ
ก็ไปสอบครูแต่ แม่บอกว่าไปเรียนครูเนี่ยต้องเสียตังค์เยอะนะ
ครับ
แต่ถ้าเรียนพยาบาลนี้ได้ทุนนะ
ครับ
ได้ทุนไปเรียนพี่ก็ไปสอบพยาบาล
ครับ
ก็สอบพยาบาลได้สอบครูได้
ครับ
แต่สุดท้ายก็ต้องตัดสินใจไปเรียนพยาบาล
ครับ
เพราะว่า เอาไม่ต้องเสียตังค์เยอะ
ครับ
ค่ะก็ได้ทุนนะคะอาจารย์
อืม
ก็ได้ทุนไปเรียน
เราไปเรียนที่พยาบาลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในใจตอนนั้นจะว่าไปแล้วจริงๆอยากเป็นครูมากกว่า
อยากเป็นครูแต่เรียนพยาบาลก็ได้ก็แปลว่าอะไรก็ได้เพราะมองว่าอาชีพพยาบาลก็เป็นอาชีพที่จะ สร้างฝันเราได้เหมือนกันเพราะคนในหมู่บ้าน
ครับ
เล็กๆเนี่ยพอได้เป็นพยาบาลเขาก็โอ้โหสุดยอดแล้วลูกคนนี้ได้เป็นพยาบาลอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ร่ำเรียนมาพอเรียนจบพยาบาลปั๊บเราเริ่มทำงานที่โรงพยาบาลอะไรฮะ
ค่ะ ก็ที่โรงพยาบาลที่อำเภอนั่นเลยค่ะโรงพยาบาลวาริชภูมิ
ครับ เป็นไงบ้างชีวิตของพยาบาลสาวที่เพิ่งเรียนจบใหม่ๆ
ค่ะ <laughs>
มัน ในหัวของเราเราเป็นคนมีความฝันขนาดใหญ่นะแต่พอเราไปทำงานพยาบาล
อืมค่ะ ทำงานพยาบาลก็จริงๆตอนที่เราเรียนเนี่ยเราก็ถูกกล่อมกล่าวแล้วว่าจะต้องมีจิตวิญญาณในความรับผิดชอบต่อชีวิตผู้คน
ครับ
ก็มาก็ตั้งใจทำงานค่ะ
ครับ
อาจารย์ก็ จบมาเนี่ยเงินเดือน2,750 บาท
ครับ
เลี้ยงน้องอีก5คนอาจารย์เอ้ยเลี้ยงน้องอีก4คน
ครับ โอ้เงินเดือนเท่าไหร่นะ
2,750 บาทปริญญาตรีอาจารย์
<laughs> อย่างน้อยสิ เหลือใช้ส่วนตัวกี่บาทตอนนั้น
ก็ต้องไปอยู่เวรต้องอยู่เวรด้วยต้องอะไรเงี้ย
เพื่อจะมีรายได้เพิ่ม
ค่ะเพื่อจะมีรายได้เพิ่ม
ครับ
ก็ดีค่ะเพราะจบมาก็เป็นโรงพยาบาลเล็กๆก็เขาก็ให้เป็นหัวหน้าฝ่ายเลย
เรีย อ่า
ค่ะก็ดูแลงานด้านชุมชนด้วย
ด้วยความเป็นคนที่ขยันนะครับเราก็น่าจะเติบโตในสายวิชาชีพของพยาบาลได้ดี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับพอเราเติบโตขึ้นแน่นอนที่สุดมันก็ต้องมาถึงเรื่องราวของครอบครัว
ค่ะ
ต้องถามก่อนว่าแล้วในส่วนชีวิตคู่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ในช่วงหลังจากจบหรือความรักในช่วงหนุ่มสาวเป็นยังไง
อืม ค่ะก็มาเจอกับสามีซึ่งก็เป็นเพื่อนเพื่อนเรียนโรงเรียนเดียวกันแต่เดิมนะคะเขาก็เป็นครู
ครับ ครับ
ครูกับพยาบาลอยู่ใกล้กันโรงพยาบาลกับโรงเรียนอยู่ใกล้กัน
อ่า
ค่ะ ก็รู้จักกันแล้วก็มาแต่งงานอีก 2 ปีถัดมาหลังจากจบ
ครับ
ก็แต่งงานแล้วก็มีลูกคนหนึ่งค่ะ
ครับ ครับก็เรียกว่าสามีเป็นครู
ค่ะ สามีเป็นครู
แล้วเราก็เป็นพยาบาลแต่พอเราเริ่มต้นมีครอบครัวไปแล้วเนี่ยในความคิดของคนฝันใหญ่อย่างพี่จินเนี่ยมันก็ต้องวางแผนละหัวหน้าครอบครัวเขาก็วางแผน
ค่ะอาจารย์ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเนี่ยเป็นภรรยาและเป็นแม่เราก็ต้องวางแผนในใจตอนนั้นพอเริ่มมีลูกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เริ่มวางแผนไหมครับว่าเราอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวยังไงบ้าง
ค่ะวางแผนอันดับแรกเลยก็คือเรื่องบ้าน
ครับ
ค่ะเพราะเป็นพยาบาลนี่ก็ยังอยู่บ้านหลวง
ครับ
ค่ะบ้านโรงพยาบาลอยู่นะคะก็วางแผนเรื่องบ้านอันดับแรก
อ่า ครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่าเงินเดือนน้อยนะคะแล้วก็ ไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย
ครับ
ก็กู้แบงก์อะค่ะ
ครับ
เอากู้แบงก์มาสร้างบ้าน
ครับ
ค่ะ แล้วก็ลูกเนี่ยต้องได้รับการศึกษาที่ดี
ครับ
พี่เนี่ยไม่ได้วางแผนแต่ลูกนะแต่น้องเล็กๆอีก3-4คนพี่ก็ต้องวางแผนด้วยทั้งมีลูกด้วยแล้วก็วางแผนให้น้องด้วยว่าน้องเนี่ยก็ต้องจบปริญญาตรีทุกคน
ครับ ครับ
วันนั้นภาระก็จะมีเรื่องน้องเรื่องลูกเรื่องบ้าน
ครับ
แล้วก็คุณแม่คุณแม่นี่ให้หยุดขายผักเลย
ครับ
เพราะว่าอายุเยอะแล้ว
ครับ
ลืมบอกไปค่ะคุณพ่อเสียตอนเรียนอยู่ปี2
อืม
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ก็ต้องรับผิดชอบ
ค่ะคุณแม่ต้องรับผิดชอบค่ะค่ะ
แล้วก็ดูแลลูกๆครับ ครับทีนี้
ค่ะ
ในส่วนนี้พอเราตัดสินใจเรื่องบ้านเหมือนกับได้บ้านแต่ได้หนี้มาด้วยหรือเปล่าฮะ
ค่ะ ค่ะ ได้หนี้มาด้วยค่ะอาจารย์
<laughs> ฮะ
หนี้เป็นล้านเลยนะคะ
ครับครับพอเราได้บ้านมาแต่เราได้หนี้มาด้วยเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไหนๆเราก็ต้องดูแลน้องอีกอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดูแลครอบครัวอีกตอนนั้นวางแผนการบริหารการเงินยังไง
ค่ะ การเงินนี่ต้องแบบทำอาชีพเพิ่มละค่ะ
ครับ
ก็ ทำงาน8ชั่วโมงที่โรงพยาบาล แล้วก็อยู่เวรแล้วก็เปิดสถานพยาบาล3อย่าง
เปิดสถานพยาบาลเป็นเจ้าของเองเหรอฮะ
เป็นเจ้าของเป็นสถานพยาบาลเล็กๆอะค่ะ
ครับครับ
ค่ะของพยาบาลนี่แหละก็รับดูแล คนไข้ในชุมชน
เอาเวลาที่ไหน ไปใช้ชีวิตฮะ
เอ่
คือทำงานก็เยอะแล้วนะ
<laughs> ค่ะ
รับอยู่เวรก็รับด้วยเปิดสถานพยาบาลก็เปิดด้วยนะครับแต่อย่างนี้ดีกว่าครับท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูว่าผู้หญิงที่ทำหลายอย่างมากมายเหลือเกินในชีวิตเนี่ยเขามีวิธีการบริหารชีวิตและจัดสรรเวลาอย่างไรช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ เออ อืม 45 46แล้ว
ครับ
มองว่าถ้ารับราชการต่ออีก14ปีเนี่ย ภาระหนี้สินก็ไม่หมด ค่ะทุกอย่างเนี่ยพอเกษียณไปลำบากแน่นอนมองว่าอะไรนะที่จะเป็นช่องทางที่จะมีเงินมาอีกทางหนึ่ง
ครับ
พออาจารย์เล่าเรื่องกิฟฟารีนคราวนี้เห็นแล้วค่ะ